หลังจากที่เราเอ่อมาเอ่อซื้อที่นาแล้วก็ปรับให้เป็นเอ่อโรงแรมแล้วเนี่ยเราก็จ้างเขากลับเข้ามา เป็นพนักงานของโรงแรมแล้วก็ให้ทำนา
อ๋อ อืม อืม
จริงๆแล้วก็คือเหมือนกับว่าทำนากับทำสวน เพราะฉะนั้นแขกส่วนใหญ่ซึ่งเลือกพักอยู่ในเอ่อห้องพักแบบวิลล่าเนี่ย
ครับ
ก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินิดนึง
ก็เห็นเลย
อื
ใช่ค่ะ
ม
คือจริงๆแล้วเนี่ยห้องพักทั้งสองประเภท คือทั้ง Colonial Suite และทั้งวิลล่าเนี่ยก็จะเป็นที่ชื่นชอบของแขกแขกต่างกลุ่มกันนะคะ
ครับ
แขกซึ่งมาจากยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยจะชอบอะไรที่เป็นไทย
อืม
ค่ะ
นะคะคือชอบอะไรที่หมายความว่าบ้านเขาไม่มี
ชอบแบบ
อืม
แต่ในขณะที่แขกซึ่งมาจากโซนเอเชียทั้งหมดเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาคุ้นเคยกับการอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นเขาจะชอบอยู่ตึก
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกพักในส่วนของ Colonial Suite
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราก็มีทั้งสองแบบให้แขกเลือกนะคะแล้วแต่ว่าแขกจะมาจากส่วนไหน
ให้เลือกเออฮะฮะ ครับ
ค่ะ
อืม
และนี่ก็คือห้องพักแบบวิลล่าที่เราบอกว่าอยู่ในด้านในของเมืองขึ้นเข้ามาอีก เดี๋ยวเราจะไปดูวิลล่าอีกหลังหนึ่งนะคะเราจะได้เห็นข้อแตกต่างระหว่าง
อืม
Colonial Suite แล้วก็วิลล่า
ส่วนล่างนี่
ก็เป็นส่วนของรับแขกข้างบนใช่ค่ะข้างบนก็จะเป็นที่พักอาศัย
เป็นส่วนใช้สอยรับแขกนะครับ อืม
แล้วก็จะมีชานบ้านนะคะ ออกมาเจอกับ
นาเลย
ทุ่งนาใช่ค่ะ
นะอ่า อ่าครับสำหรับเมนูจานแรกนี่นะครับเชฟสิริรัตน์ครับอันนี้เป็นมีชื่อไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแซลมอนแช่น้ำปลาค่ะ
แซลมอนแช่น้ำปลา
ค่ะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยอะนะคะค่ะ
ครับ
เราทำด้วยปลาแซลมอนสดๆเลยค่ะ
ครับ
และสลัดอันนี้เป็นเป็นมะนาวสไลด์ค่ะ
มะนาวสไลด์
แล้วก็ค่ะ อันนี้ตามด้วยกระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมสดค่ะ
ครับ
แล้วสลัดอันนี้เป็นสะระแหน่ค่ะ ซึ่งว่ากินแล้วเสร็จแล้วก็จะดับกลิ่นกลิ่นคาวหน่อยค่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสามรสคือในนี้เป็นส่วนประกอบค่ะ ส่วนประกอบค่ะ
อ๋อครับ ครับ
แล้วอันนี้สำหรับที่ว่า เราจะเอาแซลมอนเนี่ยจิ้มกับน้ำซอส ซึ่งจะมีกระเทียม มีน้ำปลา มีมะนาวค่ะ
อืม
และอยู่พร้อมแล้วค่ะ
อยู่พร้อมแล้วอื มอืม
ซึ่งเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยได้ดีมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ต่อไปหน้าตาสวยอันนี้เป็นมีชื่อไหมครับเชฟ
อันนี้มีค่ะ อันนี้คือเราเรียกว่าออเดิร์ฟเมืองค่ะ คืออันนี้ค่ะ
ออเดิร์ฟเมืองอืม
คืออันนี้จะเป็นของเหนือโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ และอันนี้ก็คือหมูยอนะคะหมูยอ
ครับ
อันนี้ก็คือแหนม แหนมจากเชียงใหม่ หมูยอเชียงใหม่ค่ะ
เออหมูยอเชียงใหม่แหนมเชียงใหม่
ค่ะ แหนมเชียงใหม่ ไส้อั่วก็ของเชียงใหม่
ไส้อั่ว
ค่ะ
อันนี้
แล้วก็อันนี้หมูปิ้งค่ะ
ชิ้นปิ้งนะที่เรียกอ่าหมูปิ้งนะเออ
ค่ะหมูค่ะ หมูปิ้งและอันนี้ก็แคบหมู
แคบหมู
ค่ะ แคบหมูของเชียงใหม่
ครับ
และอันนี้ก็คือน้ำพริกอ่อง
ทั้งเหนือเลยนะ
ของเหนือเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ของเหนือเลยนะคะ
และ น้ำพริกหนุ่ม
และน้ำพริกหนุ่มก็เป็นของเหนือค่ะ
อืม ก็เป็นเครื่องเคียง
ค่ะและ ค่ะแล้วก็จิ้มก็กินกับอ่ากินผักสด
อันนี้ก็ กับผัก
ผักผักลวกนะคะ ผักต้มค่ะ
ผักลวก
กินกับผักต้ม ซึ่งมีกะหล่ำดอก มีถั่วฝักยาวอ่ามีถั่วพู
ครับ อืม
แล้วก็มีแตงกวานิดนึงค่ะ
ครับครับ
ซึ่งเป็นอาหารอร่อยมากค่ะ
ครับอาหารเมืองนี่ถ้ามาเชียงใหม่ก็ต้อง
ค่ะ อาหารเมือง ค่ะ ก็ต้องออเดิร์ฟเมืองค่ะ
ต้องทาน
ออเดิร์ฟเมืองค่ะ
ออเดิร์ฟเมืองครับ ครับเมนูต่อไปนี่เป็น
อันนี้เป็นยำส้มโอค่ะ
ยำส้มโอ
ค่ะ ซึ่งเป็น
ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
อ่ามีมีกุ้งอะนะคะมีค่ะ
มีกุ้ง
มีกุ้งแชบ๊วยต้มอะนะคะ ลวกคือลวกสดเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีไก่ฉีกนะคะ
ครับ
มีไก่ฉีก มีส้มโอ มีถั่วป่น แล้วก็มีถั่วซีก มีหอมแดงทอดอะนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วมีก็ถั่วป่นนิดนึงค่ะนะคะ
อืม
ค่ะ และตามด้วยน้ำซอสค่ะ ซึ่งน้ำซอสเนี่ยเราจะทำแบบที่ว่าเป็นของสูตร คือเราจะมีน้ำกะทิเคี่ยวนะคะน้ำกะทิแล้วเสร็จแล้วก็ตามลงไปด้วยเนื้อไก่
ครับ ครับ
เนื้อไก่แล้วเสร็จแล้วก็มีกุ้ง มีกุ้งบด เนื้อไก่บด
ครับ
กุ้งบดนะคะค่ะ
ฮะ
ซึ่งเราจะไปเคี่ยวกัน แล้วจะมีน้ำมะนาว
อ่า
มีน้ำตาล น้ำตาลทรายอะนะคะ แล้วก็มีอ่าฮะมีเกลือนิดนึง ซึ่งรสชาติจะได้เอ่อรสชาติแบบเปรี้ยวกลมกล่อมดีมากเลยค่ะ
ครับ อืม ก็เวลานั้นก็ต้องมาคลุกนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาคลุกเคล้ากันเป็นยำส้มโออะนะคะซึ่ง
อือฮึ แล้วก็เสิร์ฟบนเปลือกส้มโอ
ค่ะ